สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ พาเพื่อนๆมาพบกับไม้ด่างอีกหนึ่งชนิดนะคะ ให้เพื่อนๆทายค่ะว่าต้นอะไรนะคะ นี่ค่ะเฉลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นโมกนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่โมกด่างนะคะ ส่วนที่เห็นข้างหน้าเพื่อนๆเนี่ยค่ะ คือต้นโมกแคระด่างนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะมีด่างสีขาวแล้วก็มีดอกสีขาว ดอกของเขาเนี่ยเราจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดเจนนักนะคะ แล้วดอกเขาก็มีกลิ่นหอมเหมือนดอกโมกทั่วไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมกที่แบบว่าไม่ได้กลีบซ้อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นดอกเขาไหมคะ นี่น่ารักเลยนะคะ มีดอกกับมีใบอยู่ใกล้ๆกันค่ะ ขาวตะมุ้งตะมิ้งเลยนะคะ บางใบอะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะมีลายจุดด้วย น่ารักเลยนะคะ เราเห็นทีแรกก็สะดุดตาเลยค่ะ อุ๊ย ทำไมต้นไม้ด่างต้นนี้ น่ารักมากเลยนะคะ เราสามารถที่จะมาจัดแจกันหรือว่าเราสามารถที่จะมาจัดเป็น กระถางเล็กๆเอาไว้ที่โต๊ะทำงานเราได้นะคะ เพราะว่าโมกเนี่ยเขาก็เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย ทนแล้งทนแดดได้อยู่ในร่มได้ ร่มลำไรได้นะคะ ข้อสำคัญค่ะ อันนี้เขาเป็นโมกแคระนะคะ โมกแคระแล้วก็เป็นโมกที่มีกลิ่นหอมแล้วก็ มีเป็นสีเงินนะคะ สีด่างเงินอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบ พาเงินพาทองเข้าบ้านอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อสำคัญค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วดอกเขาจะออกดอกทั้งปีนะคะเพื่อนๆ อย่างที่บอกโดยทั่วไปค่ะ ไม้ด่างโดยทั่วไปที่เป็นด่างสีขาว จะมีความอ่อนแอกับ แสงแดดอยู่แล้ว ฉะนั้นเขาก็จะไม่ชอบให้เราพาเขาไปตากแดดนะคะ ตากแดดมากนะคะ ซึ่งเราก็จะเอาเขาไว้ในร่มลำไรนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ หรือว่าประดับไว้เวลาเราจัดนะคะ จัดสวนถาดนะคะ เราก็ใช้ต้นโมกเป็นต้นประธานนะคะ แล้วก็จัดต้นอื่นๆไปด้วย เพราะโมกเนี่ยเขาก็เป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้ดีด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหน้ามีนา Channel จะจัดสวนถาดนะคะ แต่วันนี้ค่ะ ด้วยความตื่นเต้นค่ะ พาต้นโมกด่างนะคะเพื่อนๆ โมกด่างแคระนะคะ แค่แคระยังไม่เท่าไหร่นะคะ ยังด่างอีกนะคะ ด่างแล้วยังไม่เท่าไหร่ ยังมีดอกที่หอมอีกนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ เขาจะเป็นโมกแคระนะคะ แต่ว่าดอกเขาอะค่ะ ไม่แคระตามต้นนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นโมกที่เราไปเก็บมานะคะ ก็คือโมกข้างบ้านที่ต้นใหญ่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ปริมาณดอกก็จะเท่ากันเลยค่ะ ลักษณะกลีบดอกก็จะเท่ากันเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของต้นโมกนะคะ ก็จะเป็นดอกที่มีกลิ่นหอมเหมือนแป้งอ่อนๆนะคะ ด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นปีกยูนานนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ กำลังโอ้โห ที่จะเตรียมที่จะแตกยอดเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เราก็มาจบกันที่ต้นโมกแคระด่างนะคะ ต้นไม้น่ารักสายมุ้งมิ้งสายหวานของเรานะคะ ข้อสำคัญค่ะ สเต็ปของมีนา Channel คือ ราคาจับต้องได้ไม่แพง ราคาไม่แรงหลักสิบเท่านั้นค่ะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนกับไม้มงคลไม้หอมไม้โบราณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีนา Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ